การมีทองคำในพอร์ตเนี่ยมันควรที่จะเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าในรอบที่ผ่านๆมาหรือว่ายุคที่ผ่านๆมาก่อนหรือเปล่าคะสัดส่วนของทองคำในพอร์ตที่เหมาะสมมันควรจะเป็นเท่าไหร่ในยุคนี้
ในยุคนี้ ทองคำ high ถามตัวเองนะคะ คือถ้าในยุคที่ทอง low
ค่ะ
ทองควรจะสัก 20-30% ในยุคที่ทอง
ค่ะ
high จริงๆ 5-10% ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเพราะว่าอย่างที่บอกคือว่าเรามองว่าทองคำไม่ลงแต่เราไม่รู้ว่าไปถึง certain เพราะว่าทองคำเนี่ยเวลามันจะลง มันลงด้วย แรงเหวี่ยงที่สูงกว่าเพราะเวลามันอยู่ระดับสูงเพราะฉะนั้นเองการถือทองคำในระดับสูงด้วยปริมาณมากๆสำหรับเรามองเป็นความเสี่ยง เพราะฉะนั้นซื้อเพื่อทำกำไรซื้อเพื่อเก็บถ้ายาวเราก็ต้องมองว่ายาวแค่ไหนเพดานมันอยู่ที่ไหนใกล้เพดานแล้วเราควรจะทำยังไง
ค่ะ